ดูวิวไว้ก่อน ตอนนี้เราอยู่ใน ฐานทัพเรือสัตหีบอยู่ ที่ค่ายอะไรนะเจษฎาภรณ์
ชีวิต
ดูรอบๆไปก่อน
ชีวิตต้อง
อากาศรอบ
แม่
จ้า
แม่สร้างบ้านให้หนูหน่อย
สร้างบ้านอะไร
จะ
เราจะวิ่งไป ฝั่งสนามบินอุตภเปา ไปหาดอะไรนะที่
แม่ปล่อยเบอร์
ฝั่งสนามบิน
อยากจะดู
หาดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
บรรยากาศในค่ายทหารฐานทัพเรือสัตหีบ ตอนนี้เราเข้ามาซื้อปลาหมึก
นี่หาดกินรีหาดใหม่นะเนี่ย
แห้งปลาช่อนทะเล แล้วก็น้ำพริก1 ขวด กองพันรถสะเทินน้ำสะเทิน ข้างหน้าเลี้ยวขวาเป็นสนามบินอุตภเปา แบบนี้สนามบิน
แม่
อุตภเปาแอร์พอร์ต
ที่ไม่ได้
จะพาเพื่อนๆเลาะ ดูบรรยากาศ
เขาจะให้เข้าไหมอ่ะ
ไปดูเราไปดูกัน บินยังบินอยู่นะภายในประเทศอะ แต่ไม่มีต่างประเทศแค่นั้น
ทหารก็ตรวจอีก
ทางเข้าสนามบินอุตภเปา
ไฟมันใหญ่มากเลย
มีลู่จักรยาน
สิ
ตอนเย็นนะมาปั่นเนาะ จักรยานมาปั่นออกกำลังกายอากาศดีมาก เพราะว่ามันติดทะเลนิดเดียวเอง
ไฟมันจะใหญ่
ข้างหน้าเลี้ยวขวานี่จะเป็นพระตำหนักพิมานมาศ เลี้ยวขวาไปตรงนี้จะเป็นพระตำหนักแต่เราเข้าไปไม่ได้นะ จะมีทหารเฝ้า ข้างหน้าตรงไปจะเป็น ทางไปสนามบินอุตภเปา
โอเคจบคลิปใกล้จะถึงสนามบิน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กดสต็อป